สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลานะครับ วันนี้ครับใครที่ใช้รถ Lexus นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับแล้วมีปัญหาว่าอยากจะดูระบบมัลติมีเดียในรถนะครับเช่นดูหนัง YouTube ฟังเพลงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วทำไม่ได้เนื่องจากระบบเดิมมาเนี่ยมันไม่มีมาให้นะครับเรามาดูคันนี้กันครับ Lexus CT200h คันนี้ครับ นี่นะครับท่านจอ Android ตรงรุ่นครับเขามาพร้อมกรอบตัวนี้เลยนะดูเนียนกริบนะครับเป็นจอแล้วทัชสกรีนได้นะครับ นะทัชสกรีนได้ ไวด้วยครับ แต่ที่ว้าวมากและอยากให้ชมจริงก็คือนี่เลยครับรถคันนี้เนี่ยไม่มี iDrive มานะครับ เขาทำมาตรงนี้เป็นระบบ iDrive Control เลยครับ หมุนได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมอยากให้ดูครับว่าถ้าขณะคุณขับรถอยู่นะ แล้วคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องเอื้อมเนี่ย ผมตัวสูงก็พอได้นะลองดูแต่ว่า มันก็ยังไม่ปลอดภัยครับนี่ครับขับรถแล้วก็ ตรงนี้เลย นะครับท่าน แต่ถ้ามาถึง YouTube ตรงนี้ก็ต้องมีขั้นตอนนิดนึงก็คือ ผมกดครับ สั่งงานด้วยเสียง The Wall Song ไปเลย โอเคนี่ครับ The Wall Song ครับ เราก็สามารถจะดู รายการโปรดของเราได้เลยครับทุกท่าน นี่ฮะ
ไทยแน่นอนครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ แล้วมาพร้อมกับผู้ช่วยนะครับขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆครับ
ก็ดู YouTube ได้เลยครับทุกท่าน
คุณเบิ้ลปทุมราช คุณแซคชุมแพคุณมิวสุภสิทธิ์และดีเจ
ผมกดปุ่มตรงนี้ครับขณะที่ผมอยู่นะครับลองดูครับ
ครับสวัสดีครับโอ้พี่เบิ้ลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้พี่นุ้ยสวัสดี
ผมกดออกครับ กลับมา เราก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น JOOX นะครับ Netflix เราก็สามารถจะใช้งานอย่าง Google Map ก็ได้ นี่ครับ จะไปที่ มิลาดสาขาใหม่ก็ได้ครับมิลาดราชพฤกษ์นะครับ พิมพ์ก็ได้นะครับ ครับเป็นวรรคครับ นี่ฮะ ใครที่อยู่ย่านแถวราชพฤกษ์นะครับ พระราม2ก็ไปที่นี่ได้เลยครับ นี่ครับกดนำทาง
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยศรีด่าน 18
ครับทุกท่านเป็นยังไงครับใครที่ใช้ Lexus นะครับ ผมว่ารุ่นนี้นะครับ ไม่มีจอมาเนี่ยแล้วได้แบบนี้โอ้โหมันดูเหมือนกับอัปเกรดไประบบนึงเลยนะเหมือนกับเป็นรถ ทันสมัยมาเลยอ่ะเหมือนกับรถตอนนี้ออกมาใหม่ๆเลยได้จอขนาดนี้มีระบบ Android นะครับคือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาต่อพวกแอป Android Auto Apple CarPlay แล้วเพราะว่า จบในตัวเลยครับดู YouTube Google Map นะครับ Netflix ทุกอย่างได้เลยถ้าสกรีนไวไหลลื่นใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ รวมถึงโซลูชันนี้นะครับใน Lexus รุ่นอื่นๆเราก็มีนะครับใครที่สนใจครับก็สอบถามมาได้ที่ Mirage Audio นะครับ เราเชี่ยวชาญทางด้านระบบภาพและเสียงในรถจริงๆนะครับด้วยผลงานระดับแชมป์โลกนะครับคนแรกของเอเชียนะครับใครที่สนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับหรือ สอบถามมาคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ